เฮ็ดตำเหตุขีดตำข้องซะก่อน เฮ้ยแล้วเห็นเจ้าภาพก็อุ่นใจแล้วล่ะ จะเป็นหอบมาเป็นลังๆซ้ำประเภทเราประเภทยาดิ โอ้ละโอ้ยอย่ามาฮือต่ออีพอคอย จะกินแมนบนหอหลาบเท่าบันนี้ เอาเสียลงกันสั้นหันไปทางเพิ่นบุญจะหันมาหาข่อย โอ้ ละนอ แล้วว่าสาธุสาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง แล้วว่าสาธุเด้อพระกุกุสันโธโคนะคมโนกัสสโปโคตโมคุณพระศรีอริยเมตไตโย ล้วนแต่นอพุทโธคุณแก้วทั้งสามประการ สาธุเด้อละคุณศีลคุณ ทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกจงมาบังจงมากัง จงมาเหลื่อม หอมนาง ไว้ อันนี้ก็พี่น้องเจ้าติ
พี่น้องคอยแต่ว่าเบิดคักเบิดแน่ละที่ละวัดเงินกระไดจับมือเป่าๆนี่ล่ะ <laughs> เบิดคักเบิดแน่จกลงไปบัดนี้พ่อแต่หำกับข้อยละพะนะ
โอ้ยเนาะ โอ้ ละนอ นวลนวล เอาละฮะนี่จังว่าสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมถนอมก่อนกวยเก่ามาเด้อคุณได้บุญให้นำจ้องหนาวสู่ข้าผู้สิลำสาธุเด้อขอให้ได้ทุกกรรมให้นำลำและเหลียวเปียวปันลมเลียนลายคาข้างผู้ข้าบังแขนฝอนสวัสดีคนสาสาธุเด้อคุณอีสวนเจ้าลาให้นำกลุ่มเหลี่ยมฉันได้ทุกสันอย่าไปหาปันเดียวใด ได้ถูกสัตว์อย่าแพ้ปันแนวใดคุณพระใจทั้งสามอย่าได้ไหลพนังนองมาคล้องมาคุมไปมาคุมมาเหลี่ยมสาธุเรื่องให้มาเทียมขาน้อยย้ำขาเสวาก่อนคุณพามพุทธคอยให้มาอยู่สอนอย่ามีบอนไหลลงสาธุเรื่องคุณพระธรรมพระสงฆ์โจนำพนังนองให้ต้นโตขาปัญญาดีจี้แจงย้ำนั่นเด้อย้ำผู้ขาสันแดงให้เป็นเกื้อของน้อง ของนอผู้ร้องไว้ยานี้กับทั้งกำแม่นไฟนี่ละคุณแห่งอาโปสาธุเด้อคุณวายโยเตโซลามูลมไฟน้ำไฟน้ำเสนวลมาหามมาคมกันเสียใจยามนั้นเด้อยามเสียใครกัดแก่แสงจนดังฝนกับทั้งองค์แม่นเอกตนตัดสองธรรมขันธ์อีกกันหนึ่งอละหันสัมมาโพธิปทามาเต่าให้ปัญญาเขาโบนายพุ่งแน่นอังสาธุเรพุทธรรมทรงมูนันมาหุ่มอยู่นำได้ทุกกรรมบุทุกสำคำจาได้ทุกกรรมบุทุกสำคำจาคุณบิดามารดาผู้เพียรถนอมเลี้ยงมาเฮียงมากุมไปมาคุมชันเดสาธุเรคุณพ่อแม่พี่น้องให้มาป้องยานีคุณละภาษีไตแก้วไตแก้วกะเนวดีสีซองมาสนองเรียบกลุ่มคมไว้โกสุทางยานั้นเหลวยาได้มีบอนข้างขาบอนเนี่ยมันเปลี่ยนมีบอนข้างขาบอนมาละเปลี่ยนละมาชุงละมอแขนละเป่าดีกะเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าไปป้าน้อมดันป่าหมอแคนเอ้ยแคนเอ้ยกันเจ้ายาซาสิพาใหญ่อย่างเดินว่าแล้วก็ยืนเดินอย่างสองคนว่าแล้วก็ยืนเดินอย่างสองคนเด่นตะนุละเป็นผักละบอนทางเดินใหญ่ไปกับอ้ายใส่บ่ลำเป็นคู่ไปกับอ้ายใส่บ่แคนเป็นคู่ไว้ไว้ยาซาสิพาใหญ่อย่างเดินละไว้ไว้ยาซาสิพาใหญ่อย่างเดิน โอ้ยเนาะ ฟ้อนดีๆมันสิตายทีเดียว สร้างไว้ แต่คืนน้ำเถอเสียแดงเนี่ยก็บ่แห้งแล้ว นี่สิมาฟ้อนวูวับวับอยู่ ยกขึ้นสูงๆกว่าน่ะมือนั่นน่ะ ฟ้อนอยู่ต่ำๆนี่คือจังสิงุ้มหอยนี่เว้ย ปั๊บแม่ปั๊บแม่มันบ่ไปงุ้มไก่เด้แม่มันงุ้มอยู่ละหูข่อยเนี่ย สร้างให้เว้ย ศิลป์ก็จักอยู่ดอกศิลป์แสดง มือใดแก่ศิลป์แสดงศิลป์แสดงแล้วบักนี่กับอีนี่มันหูจักว่าศิลป์บ่ล่ะนั่น สร้างเว้ย หยังก็ได้ก็เลยรักษายาก
โอ้ยมันหัวจักกันว่ากับมันถามกันมันเป็นหยัง
โอ้ย <laughs> บักหัวคอรอ <laughs> ที่ตั้งรับยังคักแต่ไทยเดียวกัน โอ้แต่งหน้าแป้งเข้านาละลงกันหากินสิ้น
ย่านยายตกหาน
นี่ เอาละไหมความว่าเมื่อเดี๋ยวเพิ่นไปหาป้าซอยงานเจ้าภาพวันนี้ฉันขอกราบดีผู้เพิ่นทำบุญผู้เพิ่นมีตระกูลกระสมตาสมนาสมดังควงคนซาในใจกูหังใจควงละโบคนทั้งกว่ามาฟังแน่นอังเด้อยาพอพากันลูกันลังนี่มากินมาทานมาฮอดแล้วฟังความเบาหนอเพิ่นลากะบานละหมอลำมาฮอดเด้อยาพอละเพิ่นบ่เขียวบ่กอดมาขับมาเว้นละหมอลำมาเฮละถามข่าวถามข่าวห้องนางน้องกะดีใจเงาเงาเจ้าภาพดีหลายบ่ละว่ายิ่งหรือไส้ดีเบิดทั้งสิ้นเป็นของกินนี่ก็หามาให้ปูปลาสินตอนนี้เหมือนกันรับต่อกะดีแท้คุณสุวรรณบ้านดินนั่นละเคยผ่านมาหลายเด้อยาพอปอพอลำมาถึงดานังทางปอย ทั้งพอจากว่าใหญ่เลยน้อยเสียงเสียวบ่อยราบ้านจังสันบ่ได้ผ่านนอการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เขาครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาหอนหอนเขาละกะบ่ท่านกินน้ำละบ่ท่านลงคอสองซ้อมาเอินบอกว่าลำลำเถินลำลำเถินเฮ็ดอีหยังอยู่ในเอาบาลำทำแม่สิแพงไว้เฮ็ดอีหยังมีละตาให้ปังปังบ่สมว่าทำบุญบ้านของเขาดีหลายละบ่ปีกะแนวนั้น แนวนั้นบ่แม่สัตว์ย่อย่อกะดีจริงจังว่าไปบ้านนาเด้อกันละสิเว้าย่อย่องวันดีเฮ็ดจังสิละสมเพิ่นทำบุญเด้อย่าพอบาทธรรมางานลุ่นข้าบ่ปันนี้ปันนี้บ่ลำถึงเวทีละก็กะมีมาพร้อมของกินครอบครัวมากแลผู้บ่ดีพร้อมกันน้ำรับรองจังละไว้เฮ็ดถูกต้องสมเพิ่นทำบุญมีศาสตร์หมอนมาปูคบกันหมดเกียงกะเสียงคนนั้นฟังกันบ่มินดาโอ้ย บ้านของเฮานี่มีการศึกษาเอาข้าวเดียวคือกลมดมหำเจ้าของแล้วบัด <laughs> ว่ามัน แล้วหนักกระเป๋าวะ มาข้าวเดียวกลมดมหำกูสู้แล้วบัดนี้เฮ้ยเนาะมันผัวผู้ใดล่ะ บ้านของเฮานี่มีการศึกษาฝูงคนฟังกะเรียบร้อยคำทิมบ่ว่าหยังพวกบ่ล้ำกะสิตั้งเงาหอยังเต็มเบงเสียงกันไปหาได้ในไรกันให้หมดทายคนฟังตาค้างตากะบ่ลืมนอนนางเจ้าเด้อยาพอให้ลืมเขาแลนับสถาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดอินลีเด้อจะได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดอินลีเด้อจะได้เฮ็ดแต่ถ้าสมเงินสมคามสมค่าให้สถาใดแต่กะย่อย่อบ่ได้กะย่อย่อบ่ดี โอ้ยบอกหลายเทียเย็นแล้วว่าจะเป่ามัจจุราชที่มองบ่เห็นโต โอ้ย ซ้ำนี่ก็กระโศกบ่แห้งแล้ว
มันม่วนได้ใหญ่ได้สิบ่แม่นเป่าง่ายๆเดี๋ยวมัน
เอ้ย
หัดดูด่วนต่อไปปีพุ่น
จัก ละ อาจารย์สันละน้องแม่เนาะตามเหตุตามข้องบ่ล่ำก่อนเกินหันไม่ วายอ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุเขตตามข้องไอ้แม่ ระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทให้สะกอน วายอ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุเขตตามข้องสะกอนเด้อแม่เด้ออีแม่เจ้าภาพแล้วก็โอ้ยจะแม่นใจดีคักซะแนวอยู่แนวกินแม่สิน แล้วหาแนวอยู่แนวกินให้แม่ครัวหามามีแต่แนวแซ่บๆ ต้มเนี่ยก็ปาดหม้อบักใหญ่ แนวอยู่แนวกินข่อยกินก้อนหมูเลยซุ่มนี่แปะบ่ได้กิน
ต้มมันอยากข้าวจักหน่อยว่าต้ม
บ่ข้าวดอกมันใส่เคียงจนว่าพอแห้งจักตะไคร้ตะข่ายจักใบบักกูดมันสิข้าวหมองใด
เอามาข้าวเดียวมันเหมือนแล้ว
แสดงว่ามันแสบขอบคุณได้หลายได้แม่เจ้าภาพเด้อ ก่อนเดินก่อนไก่ก่อนไปก่อนมามือสิบนิ้วของพ่อลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นขอนมัสการไปยังท่านหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงเน้นซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วไหวเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองบะเหสักลักบ้านหลักเมืองผู้หูแจ้งตาใสผู้หูทิพตาทิพเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานธีระวัฒน์เวฬุวันหอมจันทร์ดาวดวงเด่นมาขอเพิงบุญญาบารมีเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองกะดีอย่าได้ตื่นอย่าได้ทวงอย่าได้คมอย่าได้ง่าต่อร้องกันลงมาไหวไปถึง ขอนมัสการไปยังท่านหลวงปู่หลวงตาหลวงพี่หลวงพี่พี่เน้นเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองละหันมาไหวพอผู้ใหญ่บ้านพอกำนันท่านผู้สวยท่านผู้นำทุกท่านผู้ขึ้นเปิดการเปิดงานบนเวทีทำความเข้าใจปารบปราศัยกับพี่กับน้องบนเวทีมือนี้ว่ากาดีเราหันมาไหวพ่อไหวแม่พ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพนี่ก็ไหวเด้อบ่มีศาสตร์ติหันน่ะขึ้นบ่นางศาสตร์ <laughs> อีข้านถือมาปะนะ ที่ลูกขึ้นฟ้อนย่านศาสตร์เสีย เราไหวพ่อไหวแม่ผู้มานั่งฟังร้องฟังลำเป็นกำลังอกกำลังใจในคำขึ้นมือนี่ให้ก็อย่าเฝ้าตีเด้อแม่เด้อดีก็อย่าเฝ้าย่องให้ถือว่าบ่ลำทั้งสองมาขอเป็นลูกในบ้านวานใน กระทาง บ่กล้าว่าวานในสวนยานเด็กน้อยไปขี่ใส่ ในน้ำของผู้ปากไก่ไอ้ดังก็มูอยู่เทิงห่านขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพเด้อบัดนี้เด้อ คุณแม่ผู้สวบลูกเต้าหาเขาหาน้ำต้อนรับครับสู่พี่น้องเป็นบุญเป็นท่านมือนี่เขาเฮียเขาห้วยตกจากซ่อนกระตามตกจากมือกระซังเศษเขาเศษอาหารจังสี่แม่ขั้วล่างถ้วยล่างซ้ำเท่ลงทองลองจังสี่พระแม่ผู้สวบก็ยังให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อ แม่สาธุสาธุบุญคุณเขา เขาน้อยก็ดีเว่าเรื่องเขาน้อยก็ดีเขาหลายก็ดีแต่ว่าเขาเบิดนี่บ่ดีมันหนหวย <laughs> อย่าไปคิดลึกเด้อบ่แม่นแนวนั้น <laughs> เขาน้อยก็ดีเขาหลายก็ดีเขาเบิดบ่ดี เพราะว่าคันเขาเบิดนี่บ่ดีมาอย่างเหลียวเบื้องเล่าเขากับปล่อยแปลนไม้ลายเหลียวเบื้องก้องเขากับแปลนมินลินเขาเบิดเนี่ยบ่ดีมันหนหวยย่านลูกย่านเต้าบ่ได้อยู่ได้กินแต่ว่าคันบ่เขาซะเลยก็ใช่ไม่ได้เด้อพอน้อยเด้อ <laughs> จากนั้นเพิ่นบอกเพิ่นกล่าวมาไว้ว่ากินข้าวแล้วก็มีเหียมีแห้งกินข้าวแล้วก็ลงแข้งลงขาลงไปหาสองขาอ่อนตอนกินข้าวแล้วก็มีเหียมีแห้งหมอแค้นกินแล้วค่อยแข็งดีใจยาวยาวเพิ่น <laughs> ว่าเรื่องคุณของเขาจักน้อยสักก่อนเนาะจังผ้าพี่พระน้องเขามวนจวดจาดกันไปเลยก่อนยกแหลกแหกหมานเอาจังสี่ซะเม็ดเขานี่ตั้งแต่กี้เม็ดใหญ่ห้าหัวได้แม่เพิ่นผ้าตัวกะตัวผ้าเว้านี่กะเว้าพะนะว่าคุณของเขามีมากอักโขมีมากอาหาสารพะนะแม่แต่กี้แต่ก่อนพระแม่โพธิ์โสเป็นไผมาก่อนจังได้มาเกิดเป็นเขาจังได้มาเกิดเป็นพระแม่โพธิ์โสเป็นเม็ดเขาเลี้ยงสัตว์สาวาสิ่งเลี้ยงมนุษย์เฮาให้กินแล้วมีเหียมีแห้งแต่กี้แต่ก่อนแต่ตีท่านเพิ่นกล่าวไว้เพิ่นบอกไว้แต่กี้พระแม่โพธิ์ศพเป็นสนมเมฆพระอินทาซื่อสาวะเทวีอยู่ทั้งสวรรค์ ฟ้า แล้วแม่สินเอ๋ยผิวพรรณนั่นคือทองคำทั้งแทงกายนางหอมคือดอกไม้พระอินทร์เจ้าแม่นหักลาย สนมเมฆผู้นี้มีหน้าที่รักษาสวนเก็บดอกดวงมาลาไปมอบถวยพระอินทร์เจ้าเพื่อบูชาไหว้คุณ อันยิ่งใหญ่คือพระรัตนตรัยในชมพูทวีปไตเฮาได้ไหวอยู่ สวรรค์ อยู่มามือหนึ่งนั้นพระอินทร์ลำและเห็นกายของสาวะเทวีกะลาสีมองเศร้าพระอินทาเลยเว้ากับนางบอกว่าบุญของนางนาคลาขันเหลือหน่อยหักบอนลาย ต่อแต่นี้ให้รีบเล่งทำบุญสันเด้อให้นั่งทำชนใดบอกมาได้เด้อท่านบุญสมภารของเจ้าแต่ปางหลังขังก่อนนาง เอ้ยเจ้าได้ทันเสื้อผ้าของเอวานุงถึงจากชาตินั้นจึงมาเกิดบนสวรรค์จึงมีสีสันงามกินหอมอยู่เดียวนี้ขั้นนั่งนี้จากนี้ลงไปเกิดใหม่ให้เจ้าบริจาคเนื้อหนังมั่งสั่งแก่พูดยากงันขั้นกินแล้วอายุยืน พอนางหูจังสันจึงลาจากองค์หินไปถึงป่าหิมพานต์บอนพระฤาษีเจ้าเข้านั้นฤาษีเขายังชานสงบอยู่ตากะมื่นบ่ได้ไฟสิไหมว่าแผ่นดิน แม่สินฤาษีเจ้ามื่นตาปีละเทือนั่งไปเวียนหอบอ้อมสามครั้งแล้วนั่งลงย่อมือไหวถวายม้วนดวงดอกพระฤาษีบองหูข้าวนี่แม่นผู้ใดกะเลยมื่นตาขึ้นเผานาง จนเป็น ฝุ่น เด้อนอพระฤาษีบองหูข้าวนี่แม่นผู้ใดกะเลยชุบนางได้กลับมาเกิดใหม่ปรากฏเป็นต้นเขาฤาษีเจ้ากะจังเห็น